สวัสดีค่ะ เอามาทักทายกันตามเคยนะคะ เอาเป็นจั่งใดเบิ่งคลิปแล้วพากันไปฝึกไปเฮ็ดแล้วไป ข้องใจหยังบ่ ถ้าข้องใจมีหยังกะมาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อ เขียนคอมเมนต์มาคุยกัน อัน Pie Nuan เฮ็ดไอ้ท่านี้ แก้อาการแบบนี้ มันคือเฮ็ดบ่ได้ เอาเข่าใส่บ่ถืก เอาศอกใส่บ่ถืก สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิใส่ถืก มันคือเป็นแบบนี้ อิหยังซี้เนาะ มีปัญหาก็มาคุยกันถามกัน เดี๋ยว Pie Nuan ก็จะมาอ่าน อ่านแล้วก็สิมาแนะนำ ให้คำปรึกษานะคะ ว่ามันเป็นหยัง มันคือเฮ็ดบ่ถืก มันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ คือว่าสงสัยก็มาถามกัน คุยกันนะจ๊ะเนาะ อันการเบิ่ง อันผู้ใดก็เบิ่งได้ แต่ว่าก็คันเว้าถึงว่าการทำนี่ มันก็บ่คือจับมือเฮ็ดล่ะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> แต่ก็เฮ็ดได้เบิดแหละคนเฮา ถ้าคิดว่าจะทำ ทำได้หมดนะ มันอยู่กับความพยายาม อยู่กับความตั้งใจ ก็เฮ็ดไปฝึกไปเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยว Pie Nuan ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ชมกันเรื่อยๆ นะคะ การใช้เข่า การใช้ศอก หรือว่าแก้อาการแต่ละเคสแต่ละอย่าง มันมีหลากหลายอย่างมากนะคะ เรียนไปศึกษาไปทีละนิด เก็บความรู้ทีละหน่อยนะคะ เรียนกับอาจารย์คนนั้นแน่ กับครูคนนี้แน่ ปะปนกันไป ก็เอามา ความรู้นั้นๆ เอามาพัฒนางานเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ฮู้ว่า ท่านี้ผู้นั้นเฮ็ดจั่งซั้น ท่านี้ผู้นี้เฮ็ดจั่งซี้ เอ้า เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ มันก็สิแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ ต่างครู ต่างความรู้นะ แต่เราสามารถเอามาสร้างสรรค์พัฒนางานเจ้าของได้เนาะค่ะเนาะ ของแบบนี้มันต้องมีครูนะคะ ถ้าบ่มีครู เฮาสิเริ่มต้นบ่ได้เลยนะ มันต้องมีคนบอก มันต้องมีคนสอน เราถึงจะเริ่มได้ เฮาถึงจะทำเป็นเนาะค่ะเนาะ Pie Nuan เองนะคะ Pie Nuan ก็มีครู ก็เรียนมา เพิ่นก็บอกก็สอน เฮาก็จั่งฮู้จักว่า เฮ็ดแบบนั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ Pie Nuan ก็มีครูมาคือกัน Pie Nuan ก็จั่งมาสามารถบอกต่อได้ เว้าต่อได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะผู้ที่กำลังเริ่มฝึกกำลังเริ่มทำงานหรือว่ากำลังเริ่มเรียนเนาะค่ะเนาะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้บอกได้ส่ำนี้นะ มีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ที่ต้องเห็นที่ต้องรู้ มันบ่มีคำว่า เรียนพอแล้ว บ่มีดอก มันมีหลายอย่างแตกต่างกันเนาะก็มาติดตามกันเนาะค่ะเนาะคือว่านั่นล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอให้มีความสุขในการทำงานวันหยุดก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัว พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ